สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ หัวข้อมุมในส่วนโค้งของวงกลมและส่วนโค้งที่รองรับมุมนะครับ จากทฤษฎีบทข้อ 1 ก็คือในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมเหล่านั้นจะยาวเท่ากัน 2 ก็คือ ให้วงในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันแล้วมุมเหล่านั้น แล้วมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเหล่านั้นจะมีขนาดเท่ากัน ก็จะเป็นตามภาพนะครับ โดยเราก็จะกำหนดให้วงกลม O วงกลม O วงกลมนี้มี AFB รองรับด้วยส่วนโค้ง AB และ CED รองรับด้วยส่วนโค้ง CD โดยที่ AB และ CD มีความยาวเท่ากัน คือเราก็จะพิสูจน์ว่า มุม AFB เนี่ย มีขนาดเท่ากับมุม CED นะครับ โดยจากการพิสูจน์ เราก็จะสร้างมุมที่จุดศูนย์กลาง ก็คือมุม AOB และมุม COB ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เขียน สร้างมุม ที่จุดศูนย์กลาง สร้างมุมที่จุดศูนย์กลางก็คือมุม AOB และมุม COB นะครับ ซึ่งเนื่องจาก มุม AOB เท่ากับ 2 เท่าของ มุม AFB และ ในทำนองเดียวกันมุม COD ก็จะมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุม CED ก็คือมุม AOB มุม AOB ก็คือมุมนี้มีขนาดเป็น 2 เท่าของมุม AFB แล้วในทำนองเดียวกันมุม COD ก็จะมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุม CED นะครับ เหตุผลนะครับเนื่องจาก จากที่เราได้พิสูจน์กันมาก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเป็น 2 เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน เราก็จะเขียนเหตุผลไปนะครับว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง เป็น 2 เท่า ของขนาดมุม ในส่วนโค้งของวงกลม ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน จากนั้นเนื่องจากมุม AOB เนี่ย AOB มีขนาดเท่ากับมุม COD จากสองมุมนี้มีขนาดเท่ากันก็คือ จากที่ว่าถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน แล้วมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้น ด้วยส่วนโค้งนั้น จะมีขนาดเท่ากัน โอเค จากตรงนี้เราก็จะได้ว่ามุม AOB เนี่ยมีขนาดเท่ากับมุม COD นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ว่า จะได้มุม 2 เท่าของมุม AFB มีขนาดเท่ากับ 2 เท่าของมุม CED จากตรงนี้ก็คือ จากที่ขนาดของมุม AOB เนี่ยเท่ากับ 2 เท่าของมุม AFB นั่นเอง และขนาดของมุม COD ก็เป็น 2 เท่าของมุม CED ดังนั้นนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่ามุม AFB ก็จะเท่ากับมุม CED ก็คือมุม AFB ขนาด AFB มีขนาดเท่ากับมุม CED โดยส่วนโค้งยาวเท่ากัน เราก็จะจบการพิสูจน์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ